นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ สามสิบ ตอนขาดสติ เรือนคนงานตั้งอยู่ด้านหลังของคฤหาสน์หลังใหญ่ของคุณอุทัย โดยห้องนอนของจิ๊บสาวใช้ เป็นห้องขนาดกลางที่มีเตียงเดี่ยววางอยู่สองหลัง จิ๊บเคยมีเพื่อนร่วมห้องซึ่งเป็นสาวใช้วัยเดียวกัน แต่เธอขอย้ายออกไปนอนห้องอื่น เพราะทนเสียงกรนดังสนั่นหวั่นไหวของจิ๊บไม่ได้ ขณะนี้ภายในห้องมืดมิด เพราะเป็นเวลาใกล้เที่ยงคืนแล้ว น้ำมนต์กำลังพยายามม้วนสำลีเป็นก้อนกลม แล้วยัดไปที่รูหู แต่ก็ไม่สามารถกลบเสียงกรนของจิ๊บได้ ลงนอนพลิกไปพลิกมาแล้วก็ต้องลุกขึ้น นอนไม่หลับ ออกไปเดินเล่นนอกห้องสักพักดีกว่า หญิงสาวค่อยๆเปิดประตูออกมา ไม่อยากให้มีเสียงรบกวน คนกำลังนอนหลับสบาย แต่แล้วก็ต้องตกใจร้องตะโกนเสียงดัง เมื่อเดินชนกับอะไรใหญ่ๆหนาๆอยู่หน้าห้อง เบาๆสิน้ำมนต์ เดี๋ยวจิ๊บก็ตื่นหรอก คุณพล เธอทั้งตกใจทั้งดีใจที่ได้เห็นหน้าเขา มาทำอะไรตรงนี้คะ ก็ ก็ผมจะเอาเจลทาแก้ฟกช้ำมาให้น่ะ จอมพลยื่นหลอดเจลให้ พอเธอจะหยิบก็ดึงกลับ ผมทาให้ดีกว่า คุณทาไม่เป็นหรอก มันต้องทาบางๆ เพราะส่วนที่ยาทำงานมันแค่ผิวหนังชั้นบน เกิดคุณทาหนาทาแรงเดี๋ยวจะบวมช้ำกันไปใหญ่ เขาพูดให้มีหลักการเข้าไว้ เธอจะได้เข้าใจว่าการทายาไม่ใช่เรื่องง่ายๆ น้ำมนต์ถูกจับจูงกลับมาที่ห้องนอนของจอมพล พอนั่งลงบนเตียง เขาก็บีบยาออกจากหลอด แล้วค่อยๆทาไปที่รอยช้ำตรงข้อศอกเธออย่างแผ่วเบา ทำให้ความเคืองขุ่นในใจก่อนหน้านี้ของหญิงสาวได้มาลายหายไปหมด รู้ว่าเขาห่วงถึงได้เอายามาทาให้ แต่ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนเขาถึงจะหายโกรธเรื่องที่ยังเข้าใจผิดอยู่ ทำไมเธอจะต้องมาง้อเขาทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยนะ คิดแล้วก็แอบเคืองพี่สาวฝาแฝดเล็กๆ บ้านนี้มีห้องว่างตั้งเยอะ ทำไมไปนอนห้องคนใช้ ฉันอยากนอนห้องไหนก็นอนได้เหรอคะ เธอไม่กล้าไปนอนสุ่มสี่สุ่มห้า โดยยังไม่ได้ขอเจ้าของบ้าน ไปนอนกับจิ๊บ อย่างน้อยก็ขอเจ้าของห้องแล้ว ต้องได้สิ ก็คุณเป็นเมีย เขาคิดอยู่เสมอว่าเธอเป็นภรรยาเขา อะไรที่เป็นของเขาก็ต้องเป็นของเธอด้วย แต่ไม่อยากพูดแบบนั้นแล้ว ไม่รู้เธอเคยคิดว่าตัวเองเป็นภรรยาเขาบ้างไหม คุณนอนที่นี่แหละ นอนห้องจิ๊บไม่ไหวหรอก กรนดังขนาดนั้น เขารู้เพราะไปยืนอยู่หน้าห้องจิ๊บเป็นนาน ได้ยินเสียงกรนดังออกมา ทายาให้เธอเสร็จ จอมพลก็เดินไปนอนบนโซฟาเงียบๆ น้ำมนต์นั่งมองเขาด้วยใจไหวหวั่น จะมีวันที่เขาอยากนอนกอดเธอเหมือนที่ผ่านมาอีกไหม เช้าวันใหม่ดวงอาทิตย์ส่องแสงสดใส น้ำมนต์ตื่นขึ้นมาก็หันไปมองชายหนุ่มบนโซฟาทันที เขายังไม่ตื่น จึงเข้าห้องน้ำชำระร่างกาย แล้วออกมาจัดเตรียมเสื้อผ้าให้เขาอย่างที่เคยทำเป็นประจำ ไม่นานเขาก็ขยับตัวลุกขึ้น จ้องมองว่าเธอทำอะไร คุณพลตื่นแล้วก็ลุกสิคะ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอก ใครบอกว่าผมจะไปทำงาน ผมจะนอนต่อ เขาล้มตัวลงไปนอนใหม่ พ่อคุณอุตส่าห์เลื่อนตำแหน่งให้ รีบไปทำงานเถอะค่ะ อย่าเหลวไหลสิคะ เธอเดินเข้าไปใกล้กำลังจะฉุดเขาขึ้นมา หยุด เขายกมือขึ้นห้าม ทำให้หญิงสาวชะงัก คุณห้ามเข้าใกล้ผมเกิน หนึ่งเมตร จริงๆ เขาอยากห้ามสักห้าเมตร แต่คิดว่าห่างเกินไป เอาแค่หนึ่งเมตรพอ ที่ต้องห้ามเพราะอยู่ใกล้เธอทีไร เขาใจอ่อนทุกที ยังอยากจะโกรธเธอต่อที่แอบไปคุยกับหมอหนุ่มทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่ชอบ น้ำมนต์มองเขาอยู่ชั่วครู่ ดวงตามีรอยแดงระเรื่อ เขาเหมือนเห็นน้ำใสๆกำลังจะล้นออกจากขอบตาเธอ แต่เธอหันกลับไปเสียก่อน หญิงสาวเดินออกจากห้องอย่างรวดเร็ว ถ้าเขารังเกียจจนไม่อยากอยู่ใกล้ ก็จะไปให้พ้นพ้น เธอไปเก็บเสื้อผ้าที่ห้องนอนของจิ๊บ แล้วเดินออกจากบ้านไป ในห้องคนไข้ของโรงพยาบาลที่แทนคุณพักรักษาตัวอยู่ รัดเกล้ากำลังเช็ดเศษอาหารที่เลอะเทอะอยู่บนเสื้อของหมอหนุ่ม ไม่ต้องเช็ด ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ เขาตะคอกใส่เธอ ตั้งแต่รับรู้ว่าเดินไม่ได้ เขาก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิด ไม่สามารถบังคับตัวเองได้ จึงอาละวาดคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา เขาเบื่ออาหารไม่อยากรับประทานอะไร เมื่อครู่นี้รัดเกล้าพยายามป้อนข้าวให้ แต่เขารำคาญเลยปัดมันออกจนอาหารหล่นกระจายอยู่บนอกเขาเอง พี่แทน ถ้าไม่กินข้าวก็ไม่มีแรงนะคะ พี่แทนไม่ต้องกลัวเดินไม่ได้นะคะ หมอบอกว่าทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องก็จะช่วยได้ รัดเกล้าพูดด้วยน้ำตานองหน้า ทำไมไม่ปล่อยให้พี่ตายๆไปเลย ให้พี่อยู่แบบคนพิการอย่างนี้ทำไม เขาโกรธเคืองไปหมด ตอนปกติก็ไม่มีกำลังใจจะมีชีวิตอยู่อยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งไม่อยากอยู่เข้าไปใหญ่ ถึงพี่แทนจะเดินไม่ได้ แต่น้องก็จะไม่ทิ้งนะคะ พี่แทน พี่ไม่ต้องการ ไม่ต้องการให้ใครมาดูแล ไม่ต้องการพึ่งพาใครทั้งนั้น พี่อยากตาย เกิดมาพ่อแม่ก็ไม่ต้องการถึงเอาไปทิ้งไว้ที่บ้านกำพร้า ได้เติบโตมาในบ้านของพ่อแม่บุญธรรมแต่ก็ไม่เคยได้ทำอะไรตามใจตัวเองพอกำลังจะได้ชีวิตที่เป็นอิสระแต่เขากลับต้องมาพิการแบบนี้เขาไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร โธ่หมอแทนยิปซีขอโทษนะคะที่เป็นต้นเหตุถ้ายิปซีไม่สิงร่างน้ำมนต์วันนั้นน้ำมนต์ก็ไม่ต้องออกจากบ้านคุณจอมพลแล้วไปเจอไอ้บ้ากามนั่นแล้วคุณก็ไม่ต้องโดนมันทำร้ายจนเป็นแบบนี้ ยิปซียืนอยู่ข้างเตียงคนไข้อยากให้เขาได้ยินคำขอโทษของเธอเหลือเกินแต่สื่อสารกับเขาไม่ได้ อย่าโทษตัวเองเลยท่านหมอแทนเขามีกรรมของเขาถึงไม่มีท่านก็ต้องเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเดินไม่ได้อยู่ดีท่านน้อยปลอบใจ เสียดายนะคะถ้าฉันมีพลังบุญมากกว่านี้ก็คงจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้และคงมาช่วยเขาได้ทันก่อนที่ไอ้บ้ากามนั่นมันจะทำร้ายเขาอย่างน้อยก็น่าจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้าง ถึงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็ใช่ว่าจะช่วยได้เสมอไปนะท่านทุกอย่างขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมหมอแทนทำกรรมหนักที่เขาต้องชดใช้ เมื่อชาติหนึ่งในอดีต เขาเป็นคนเจ้าชู้มีลูกมีเมียเยอะแต่ไม่ค่อยจะดูแลรักใคร่ได้แล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆแล้วหันไปหาเมียใหม่ร่ำไป ครั้งหนึ่งจับได้ว่าเมียคนหนึ่งกำลังจะหนีออกจากบ้านเพราะช้ำใจในความมักมากของเขาจึงทุบตีจนเธอพิการชาตินี้เลยต้องมาชดใช้กรรม เขาเคยใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอคะเธอรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย อืมแล้วเรื่องที่เกิดมากำพร้าก็เพราะมีชาติหนึ่งเขาไม่เลี้ยงดูพ่อแม่แต่ก็ยังมีบุญอยู่นะเพราะชาตินั้นเขาได้ช่วยเหลือคุณอุทัยและคุณรัตนาไว้ชาตินี้พวกเขาก็เลยมาช่วยกลับทำให้ถึงจะเป็นกำพร้าแต่ชีวิตก็ไม่ลำบาก เรื่องของบุญกรรมนี่ยากจริงๆนะคะไม่รู้เลยว่าอันไหนจะมาส่งผลก่อนหลัง จะส่งผลก่อนหรือหลังอย่างไรเสียก็ต้องรับกรรมตราบใดที่ยังอยู่ในวัฏสงสารแต่เมื่อได้เกิดมาเป็นคนแล้วก็ควรใช้โอกาสนี้พยายามหาทางหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดให้ได้ไม่ใช่มาท้อแท้อยากตายแบบนี้ แต่ฉันเข้าใจหมอแทนนะคะชีวิตมันเป็นทุกข์ก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ ก็เพราะใช้ชีวิตโดยขาดสติยั้งคิดไม่ทำความเข้าใจว่าเกิดมาทำไมคนเราถ้าคิดว่าเกิดมาเพื่อเสวยสุขเวลามีทุกข์ก็จะรับไม่ได้อย่างท่านก็เหมือนกันแทนที่เห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรมกลับเดินเข้าสู่อบายมุขไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจนหลงผิดมันก็เตลิดไปจนเสียชีวิตไม่รู้ตัว แล้วกรรมอะไรคะที่ทำให้ฉันต้องเป็นเมียน้อยเขา ท่านน่ะใจอ่อนไม่สามารถเอาชนะกิเลสในใจตนเองได้ในอดีตชาติท่านและหมอแทนเคยเกิดร่วมกันตอนนั้นหมอแทนแต่งงานมีลูกมีเมียอยู่แล้ว แต่เมื่อท่านเจอเขาถึงแม้จะรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วท่านก็ยังโปรยเสน่ห์จนได้เขามาอยู่กับตัวผิดศีลข้อสามทำให้ต้องเกิดมารักคนมีเจ้าของอยู่ร่ำไป ฉันเคยนิสัยไม่ดีอย่างนั้นเลยเหรอคะ วิญญาณสาวผิดหวังกับตัวเอง เมื่อกิเลสเข้าครอบงำคนเราก็มักจะยอมทำอะไรผิดๆโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปได้เสมอ แล้วเราจะมีวิธีช่วยหมอแทนได้ยังไงบ้างไหมคะ อาการทางร่างกายของเขาไม่ย่ำแย่เท่ากับอาการทางใจหรอกเขาจะต้องหาทางเยียวยาจิตใจด้วยตัวเอง ก๊อกก๊อกก๊อก น้ำมนต์เคาะประตูก่อนเปิดเข้ามาในห้องเห็นรัดเกล้านั่งร้องไห้อยู่บนโซฟาซึ่งอยู่ด้านขวาของเตียงคนไข้ส่วนแทนคุณนอนอยู่บนเตียงหันหน้าไปด้านซ้ายซึ่งเป็นประตูกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ที่นำไปสู่ระเบียงนอกห้อง รัดเกล้ามองหน้าน้ำมนต์อย่างโกรธเคืองแต่เธอไม่อยากพูดอะไรจึงก้มหน้าร้องไห้ต่อ คุณรัดเกล้าคะฉันขอเยี่ยมหมอแทนนะคะ เมื่อไม่ได้ยินคำตอบน้ำมนต์จึงเดินเข้าไปใกล้เตียง หมอแทนคะฉันมาเยี่ยม แทนคุณหันมามองหน้าเธอแล้วก็ยิ้มบางๆให้แวบเดียวจากนั้นก็หันกลับไปมองท้องฟ้าผ่านประตูกระจกต่อ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้ฉันไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณคุณยังไงมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ ช่วยทำให้ผมตายหน่อยผมอยากตายผมอยากเจอยิปซี เขาพูดกับเธอแต่ยังคงมองไปที่ท้องฟ้าอยู่ การตายน่ะมันง่ายนิดเดียวเองนะคะไม่หายใจไม่กี่นาทีก็ตายตกบันไดคอหักก็ตายกินยานอนหลับเกินขนาดก็ตายอีกไม่กี่สิบปีคุณก็ต้องตายฉันก็ต้องตายจะโหยหาความตายทำไมคะยังไงก็ต้องเจอกันทุกคนอยู่แล้ว แต่ผมอยากตายวันนี้เดี๋ยวนี้ ไม่นึกเลยนะคะว่าผู้ชายที่ยิปซีรักจะอ่อนแอขนาดนี้ หมอหนุ่มหันมามองน้ำมนต์ทันทีขณะที่รัดเกล้าลุกขึ้นแล้วเอื้อมมือมาจับไหล่หญิงสาวให้หันไปหาเธอ เธอจะมาซ้ำเติมพี่แทนทำไมเธอเองนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุให้เขาเป็นแบบนี้ออกไปได้แล้ว ฉันไม่ได้มาซ้ำเติมนะคะแค่เสียดายแทนยิปซีเขาไม่ได้อยากตายแต่กลับต้องตายส่วนคนที่ได้โอกาสมีชีวิตอยู่กลับไม่อยากอยู่ นางฝาแฝดเธอมันฆ่าตัวตายแล้วจะมาบอกว่าไม่ได้อยากตายได้ยังไง รัดเกล้าแหวเข้าใส่ น้ำมนต์ถอนหายใจก่อนจะหันกลับไปพูดกับแทนคุณ คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจแต่ฉันขอบอกเลยนะคะว่ายิปซีไม่ได้ตั้งใจฆ่าตัวตาย ฉันขอบคุณอีกครั้งนะคะหมอแทนที่ช่วยฉันไว้ขอบคุณจริงๆค่ะ เธอมาบอกขอบคุณเพราะไม่รู้ว่าเมื่อออกจากบ้านจอมพลแล้วจะมีโอกาสได้เจอเขาอีกหรือเปล่า โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ